อะไรเหรอ ยุ ยุ โอเค โอเค โอ้โห โย่ วันนี้อยู่กับผมเอง DL และใช่ตามชื่อคลิปเลย วันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาเล่นเกม แต่ก็อยู่ในเกม ก็แค่ทำให้มันมีอะไรดูเฉยๆนะทำให้มีโอ้ยผมบังหน้าอีกแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงได้มา
A few moments later.
โอ้
2,000 years later.
โอ้ พัฒนาเลยเมื่อกี้นี้ ผมกลับมาแล้ว แล้วโย่เหมือนเดิมเลยวันนี้อยู่ผม DL และใช่ก็เดินค้างใช่เหมือนเดิม วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเกมให้ทุกคนดู แต่ว่าแค่ทำให้มันมีอะไรดูเฉย วันนี้เนี่ยตามหัวคลิปก็คือผมจะมาบอกว่า ชื่อช่องของผมเนี่ยหรือเจ้า DL ใช่แล้วคำว่า DL แบบงงๆมันนั้นมาจากอะไร มันมาจากไหนมันย่ออะไรแต่กูไม่ได้บอกที่ไหนว่ากูเป็นใคร แล้วพวกมึงกลับเข้ามาดูคลิปนี้ทำไมเพราะไม่มีอ๋อลืมไปไม่มีใครดู <laughs> สัตว์ ติดไว้ไอ้ระบายอารมณ์ โอ้ว้าว มือกูนี่แข็งแกร่งจริงๆเลย DL เนี่ยมันย่อมาจากตัวอักษรสองตัวก็คือ D กับตัว L เอ้ยเดี๋ยวแต่อย่าเพิ่งใจเย็นนะรอบนี้ไม่ได้กวนตีนะแต่ต้องพูดก่อนไงว่ามันเป็นตัว D กับตัว L นะ ซึ่งเจ้าตัว D กับตัว L อันนั้นเนี่ย มันก็ย่อแล้วมันก็สลับกันด้วยเอ้ยพูดผิดไม่ใช่มันไม่ได้สลับกันนี้ไม่ใช่แบบว่าเจ้าแอปสีเขียวๆที่เอาไว้ลงมอดมาครับสำหรับมือถือหรอกนะ ใช่ใช่แค่มันบังเอิญไปเหมือนเฉยๆนะแต่ไม่ใช่อันนั้นนะเว้ยไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันถึงจะเอ้ย ไม่เลย ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันนี่หว่า เพราะนั้นมันลงมอดนะครับ และกูก็เล่นไหมครับ เอาเป็นว่ามันเกี่ยวข้องกันแต่ว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับคลิปนี้แล้วกันนะเจ้า DL สิ่งนี้เนี่ย มันไม่เกี่ยวอะไรกับช่องกูก็พอโอเคนะ ซึ่งเจ้า DL นะ ต้องเริ่มกันที่ตัว D ก่อนเลยตัว D เนี่ย มันย่อมาจาก Dev ใช่ใช่ใช่ Dev นั่นแหละ Dev แต่จริงทุยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มาจาก Dev หรอก Dev เป็นชื่อที่ผมสร้างขึ้นเพื่อ ลดความเบียวในตัวฉันใช่ ไม่ว่าชื่อตอนแรกมันเบียวเกินไปนะผมรับไม่ได้นะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันมีชื่อว่า <laughs> <laughs> กูไม่อยากพูดเลย <laughs> ความปัญญาอ่อนเลย <laughs> ชื่อตอนแรกเนี่ยมันมีชื่อ <laughs> แรกเนี่ยมันก็มีชื่อว่า Devil หรือ ออกเสียงไงวะ
Devil. Devil.
ใช่ อันนั่นแหละ นั่นแหละ ตอนแรกเนี่ย ผมใช้ชื่อนั้นเลย แต่หลังจากนั้นอ่ะ ผมก็ได้มารู้ทีหลังว่าชื่อนี้มันแบบ พอฟังแล้วแบบว่าเราพอพูดแนะนำตัวมันดูแบบ <laughs> จักกะจีไปไอ้เหี้ยจักกะจีตัวเองมากแบบรู้สึกแบบ โอ้ชีวิตนี้แม่งมันน่าเศร้าจังวะ คือมึงหาชื่ออื่นที่มันดีกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอ ผมก็เลยทำการเปลี่ยนนะจาก Devil นะแล้วก็ตัดคำว่า will ออกไปเนี่ยแล้วก็กลายเป็น Dave นะ ซึ่งตอนแรกมันจะเป็นแค่คำว่า day ใช่ป่ะแต่พอคำว่า day แล้วมันดูแบบ มันแบบ ฮะ day วันอะไรอ่ะ เออ นั่นดิ นั่นแหละ ผมก็เลยใช้คำว่า Dave แทนเจ็บมองหน้า มองหน้า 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 เข้าใจไหมห้ามมองหน้าไอ้สุดถึงไหนแล้ววะ ถึงไหนแล้ว เอาเป็นว่าตัว L ซึ่งตัว L นี่ผมบอกเลยว่านั่นคือจุดเปลี่ยนเลยนะ ว่าทำไมผมถึงเปลี่ยนจากคำว่า Devil เป็น Dave นะ เพราะว่าถ้าเอาคำว่า Devil ไปต่อท้ายกับคำนั้นอะผมบอกเลยว่ามัน <laughs> มันจะกระจีมากเวลาฟังอะมันย่อมาจากหลอดเว้ย ใช่เว้ย มันย่อมาจากหลอด ซึ่งหลอดในที่นี้นะมันเป็นยศในราชวงศ์อังกฤษ เอ๊ะ ราชวงศ์อังกฤษเฮ้ยใช่เปล่าวะ search Google แป๊บหนึ่ง
คำว่าท่านลอร์ด ลอร์ด เป็นคำใช้เรียกขุนนางที่มีบรรดาศักดิ์ระดับสูงในอังกฤษ ที่ได้รับการแต่งตั้งจากกษัตริย์ เป็นรางวัลจากการสร้างความดีความชอบครั้งใหญ่ สืบตระกูลกันมาตามสายเลือดจากพ่อไปยังลูกชาย ลูกสาวหรือหลานชายญาติก็ได้ ในกรณีที่ไม่มีผู้สืบทอดสายตรง
นั่นแหละ มันก็มาจากกันนั่นแหละ ซึ่งถ้าผิดไปก็ขอโทษด้วยนะพอดีว่าไอคนที่เปิดให้ดูนี่คือเป็นผมตอนตัดนะ ไม่ใช่ผมที่ตอนเล่นอยู่ตอนนี้นะ อันนี้กูพูดสดเลย เอ้ากูไม่มีไม้กินแล้วเอ้ยไม่ใช่กูไม่มีเนื้อกินแล้วไม่มีไม้กิน what the fuck ไม่มีไม้เผาเนื้อกินเออไม่ใช่ไม่มีไม้กิน พวกคุณทำไมผมเจ็บคอพวกคุณรู้ไหม ใช่พวกคุณอะไร พวกไหนวะ แต่คำว่าหลอดก็มาจากนั้นแหละแล้วพวกคุณลองคิดและทุกคนนะลองคิดดูว่าถ้าสมมุติว่าเอาคำว่า devil น่ะ มาปนกับคำว่าหลอดน่ะ แล้วจนได้คำว่า devil lord เนี่ย ไอ้ยี่ฝั่งโคตรเบียวเลยเบียวไอ้เบียว กูไม่สามารถเอาความเบียวนี้ออกไปจากหัวกูได้ <laughs> ผมก็เลยจะตัดสินใจเปลี่ยนจาก Devil เป็น Dave ซึ่งผมก็จะไม่ค่อยพูดชื่อตัวเองแบบว่าไอ้เถลกนะว่าแบบเฮ้ย Dave เหรอได้ Devil เหรอ no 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 ไม่งั้นมันจะปลุกความเบียวในตัวฉันขึ้นมาอีกรอบนึงและฉันไม่อยากจะเบียวตอนนี้ฉันอยากเลิก โอ้ โอ้ หนังวัวหน้านี่แข็งกว่าที่คิด จิมมี่ จิมมี่หนึ่งจิมมี่สองและจิมมี่สามพ่อแม่ลูกหูอยู่กันเป็นแบบ โอ้ครอบครัวน่ารักจริงๆเลย ช่างมันนอนนอน ทำไมมันนอนไม่ได้อันนี้ไม่มืดขนาดนั้นเหรอ โอ้บรรยากาศโคตรน่ากลัวเลย แต่นั่นแหละ มาเลย และนั่นก็เป็นที่มาของ D และก็ L เอามารวมกันที่มาจาก Dave และ Lord ที่เป็นตำแหน่ง ของ อะไรสักอย่าง แล้วถ้าถามว่าทำไมต้องเป็น D กับตัว L ฟังนะ ฟังผมนะครับ กูก็ไม่รู้เหมือนกันครับ DL มันมาจากไหน แล้วแน่นอนว่า DL นั้นก็ L ค่ะทุย และแน่นอนว่าเดฟเนี่ยก็ไม่ใช่ชื่อของจริงๆของผมแล้วนะ หมายถึงชื่อเล่นอะที่เป็นชื่อจริงอะ เอ๊ะ ฮะชื่อเล่นที่เป็นชื่อจริง คือชื่อแบบคนในชีวิตจริงเรียกผมอะเขาไม่ได้เรียกผมว่าเดฟนะเขาก็เรียกผมอีกชื่อหนึ่งนะที่เป็นชื่อจริงๆของผมนะ ซึ่งถ้าอยากรู้อะเหรออยากรู้ชื่อของฉันเหรอไปหาเอาสิ ฉันซ่อนไว้ที่นั่นหมดแล้ว โอ้ย มึงดูชื่อคลิปด้วยชื่อคลิปก็บอกอยู่ ชื่อคลิปมันก็บอกอยู่ว่า DL มันมาจากไหนมันไม่ได้บอกสักหน่อยว่ากูคือใครกูชื่ออะไรและกูชื่ออะไรและกูมาจากไหนพ่อกูชื่ออะไรแม่กูชื่ออะไรพี่กูชื่ออะไรน้องกูชื่ออะไรบ้านอยู่ไหนเลี้ยงแมวตัวสีอะไรก็คงไม่ต้องบอกหรอกเนาะแบบวันวันหนึ่งใส่เสื้อสีอะไรกางเกงในสีอะไรแบบเนี้ย ก็ไม่ต้องเจาะลึก โอ้ไม่ต้องเจาะลึกขนาดนั้นก็ได้ พ่อ ขอดูของหน่อยดิ มันสวยอยู่นะตรงนี้ เออ เออ เฮ้ย อ๋อ เออ แค่นี้ โอ้ ว้าว โคตรเฟี้ยวเลยอ่ะ แม่ง โอ้ยค้างอีกแล้ว แม่งหล่อเท่ว่ะแบบ โอ้โห โคตรหล่อเท่ มีปะ มันน่าจะมีทองนี่เนาะ ปึ๊บ ขุดก่อนอันดับแรก เผื่อจะมีกล่องอีกสักกล่อง เราต้องมีความหวังเว้ย ถ้าเราไม่มีความหวัง โอเค ความหวังผมน่าจะหมดแล้วล่ะ เฮ้ย หินมาพ่อหนุ่ม เอาหินมาพ่อหนุ่ม ทำการ เฮ้ย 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 เอาเป็นว่า คลิปนี้มันก็มีแค่นี้แหละ อย่างที่บอกกัน เหมือนชื่อคลิปเลย ผมแค่มาบอกเฉยๆว่า DL มันมาจากไหน และคลิปนี้นั้น ที่ผมทำขึ้นมานั้น ก็มีจุดประสงค์อีกหนึ่งอย่างก็คือ กูตอบพวกมึงไง เพื่อนกู ถามกันดีนัก ทำไมต้องเป็น DL ว่า DL ย่อมาจากอะไรวะเพื่อน มันย่อมาจากอะไรวะเพื่อน มันคืออะไรวะเพื่อน กูก็บอกพวกมึงไปตั้งหลายรอบแล้ว ทำไมพวกมึงไม่เห็นจะจำกันบ้างเลย โอเค เอาเป็นว่า เจอกันใหม่คลิปหน้า อีกประมาณ 2 ปีข้างหน้า เดี๋ยวจะลงคลิปรอบหนึ่ง โอเคปะ เออ โอเค แค่นี้แหละ Say goodbye <laughs>